นิยายมอบรักบำเรอใจตอนที่14ประธานหนิงทำแบบนี้ไม่ดีมั้งคะ อย่าเล่นลิ้นคุณคบกับชิงเหยียนมา5 ปีฉันมองออกคุณยังชอบเขาซูหนานจือถอนหายใจน้ำเสียงเกียจคร้านตามชอบใจก็แล้วแต่ว่าคุณมู่จะคิดยังไงฉันอยากเตือนคุณซูสักหน่อยถึงตอนนี้คุณเป็นนางพยาบาลแต่มันก็เปลี่ยนความจริงที่คุณเป็นสาวนั่งดริงไม่ได้คุณไม่มีทางได้ชิงเหยียนไปมู่หนวนยิ้มเยาะพูดขึ้นซูหนานจือตวัดอย่างรวดเร็วพูดอย่างสบายสบายทำไมฉันต้องอยากได้เขาคะฉันไม่ได้ขาดผู้ชาย เฮ้อซูหนานจือเธอลดคุณค่าผู้หญิงแท้ๆคำพูดแบบนี้มีแค่สาวนั่งดริ้งอย่างเธอเท่านั้นแหละที่จะพูดออกมามู่หนวนกัดฟันกรอดอย่างอดไม่ได้ซูหนานจือปักปากกาลูกลื่นลงบนกระเป๋าเรียบๆมือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าคุณมู่ขอเตือนสักหน่อยคุณกับฉันก็ได้รับค่าตอบแทนจากความสามารถจะแบ่งสูงต่ำดีเลวไปทำไมฉันมีปัญญาทำให้ผู้ชายชอบฉันนี่มันคือความมั่งคั่งของฉันแกมู่หนวนบีบผ้าห่มแต่เถียงไม่ออก ซูหนานจือโน้มตัวลงไปห่มผ้าให้เธอเรียบร้อยยิ้มที่มุมปากคุณมู่พักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่านะคะแทนที่จะพูดกับฉันเรื่องสูงต่ำดีเลวไปคิดวิธีอธิบายว่าทำไมคุณถึงแท้งลูกให้เซียวชิงเหยียนฟังดีกว่าพูดจบเธอก็ย่ำส้นสูงเดินจากไปอย่างใจเย็นขณะที่ผลักประตูออกไปฝีเท้าก็ชะงักเล็กน้อยเซียวชิงเหยียนอยู่ประตูทางเข้าหน้าตาจมลงเม้มปากกำลังมองเธอคุณเซียวซูหนานจือยิ้มเล็กน้อยยกยักหน้าให้เขาแล้วหันตัวจะเดินไป เซียวชิงเหยียนเรียกเธอไว้ขอโทษนะมู่หนวนเธอเพิ่งแท้งเกิดอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปหน่อยถ้าทำให้คุณไม่พอใจตรงไหนผมขอโทษแทนเธอด้วยไม่เป็นไรซูหนานจือส่ายหน้าใบหน้าผ่อนคลายเต็มเปี่ยมคำพูดแบบนี้ฉันฟังมาเยอะแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วตั้งแต่ที่เธอมีอาชีพในบาร์ก็ไม่เคยหยุดได้รับการเยาะเย้ยดูถูกจากคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักจนถึงชายคนที่เธอรักสุดหัวใจเธอได้รับบาดเจ็บมานับไม่ถ้วนจึงไม่สนใจประโยคสองประโยคนี้หรอกอีกอย่างคำขอโทษของเซียวชิงเหยียนเธอไม่เคยต้องการมัน หลังจากส่งแบบฟอร์มให้แพทย์ซูหนานจือกลับมาที่ห้องทำงานเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าสะพายกระเป๋าเป้ไปที่นัดหมายเธอสวมเสื้อกันลมเรียบง่ายคู่กับกางเกงขายาวสีดำมัดหางมาเรียบๆเข้ากับใบหน้าสวยงามของเธอโรงน้ำชาเมืองปิงเป็นสถานที่ที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่มีชื่อเสียงของเมืองอัน เมื่อซูหนานจือผลักประตูเดินเข้าไปท่าทีของบริกรก็ไม่แย่แสคุณคะได้นัดไว้ไหมตอนนี้ที่นั่งเต็มหมดแล้วค่ะ ฉันคือแขกของคุณหนิงอี้เฉิงค่ะซูหนานจือสองมือล้วงกระเป๋าเรียบๆแล้วพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนบริกรใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่แท้ก็แขกของคุณหนิงเชิญตามฉันมาค่ะซูหนานจือถูกพาไปที่ประตูทางเข้าห้องพักหรูในร้านอาหารผลักประตูเข้าไปสิ่งที่ปรากฏในสายตาคือชุดสูทเป็นทางการนั่งเป็นวงกลมด้วยท่าทางเข้มงวดหนึ่งในนั้นไม่กี่ท่านซูหนานจือเคยพบมาก่อนเป็นทีมทนายความของบริษัทหนิงอี้เฉิง และไม่กี่ท่านดูเหมือนเป็นชายชราที่มีอายุมีคุณธรรมและบารมีสูงไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปซูหนานจือคาดเดาในใจอาจจะเป็นประธานกรรมการของบริษัทอี้เฟิงกรุ๊ปหนิงอี้เฉิงนั่งตรงกลางตัวตรงยอดคิ้วเหมือนใบมีดดวงตาสีเข้มเหมือนย้อมด้วยน้ำค้างแข็งเจาะเข้ามาในดวงตาเธออย่างแม่นยำหัวสมองซูหนานจือคิดอย่างรวดเร็วมีลางสังหรณ์ไม่ดีบางอย่างเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามรอยยิ้มมั่นคงเหมือนฝีเท้าฉันนึกว่านัดตามลำพังกับประธานหนิงซะอีกไม่คิดว่าจะมีผู้ฟังเยอะขนาดนี้ เธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเบาและช้าทำให้สีหน้าของผู้อาวุโสที่เข้มงวดรอบข้างหนักอึ้งเล็กน้อยนั่งลงหนิงอี้เฉิงเงยหน้าอย่างไม่แยแสมองเธอด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างมากซูหนานจือจ้องมองชายหนุ่มสักครู่หนึ่งแอบครุ่นคิดกับตัวเองเขาพาเธอมาในโอกาสแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่คิดในแง่บวกหรือหนิงอี้เฉิงจะต้องการแนะนำเธออย่างเป็นทางการเธอเป็นแค่กิ๊กเท่านั้นจะแนะนำเพื่ออะไร ซูหนานจือเดินไปข้างกายหนิงอี้เฉิงอย่างเชื่อฟังมือเรียววางบนไหล่ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวกับบริกรว่ารบกวนช่วยเพิ่มเก้าอี้ให้ฉันหนึ่งตัวเมื่อเธอพูดออกไปก็ดึงดูดสายตาวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยทันทีสถานที่เข้มงวดแบบนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่อนุญาตให้ใช้วิธียั่วยวนที่โต๊ะแต่หนิงอี้เฉิงไม่ได้เอ่ยปากพวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรมากแค่บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เก้าอี้ย้ายมาแล้วคนข้างๆถูกบังคับให้หลีกทางแน่นอนว่าซูหนานจือต้องนั่งข้างหนิงอี้เฉิงขาเรียวสองข้างไขว้ซ้อนกันอย่างสง่างามขาวและผอมบางสะดุดสายตาเป็นพิเศษหนิงอี้เฉิงเหลือบมองเธอนิ้วยาวยื่นออกมาดึงเสื้อกันลมของเธอลงมาอย่างเฉยเมยปิดบังขาหน้าดึงดูดสองข้างนั้นนิ้วสัมผัสผิวหนังเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ซูหนานจือยิ้มบางๆเธอกดมือชายหนุ่มเบาๆพูดด้วยเสียงอ่อนโยนดุจน้ำประธานหนิงทำแบบนี้ไม่ดีมั้งคะ ตอนที่15เขาหล่อเลี้ยงภัยพิบัติอันตรายหนิงอี้เฉิงยิ้มเยาะชักฝ่ามือกลับเงยหน้าขึ้นมามองสายตาแปลกๆโดยรอบเสียงทุ้มต่ำเอ่ยสั่งทุกคนรวมตัวกันแล้วทุกท่านขยับตะเกียบก่อนเลยซูหนานจือสังเกตรอบๆอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษปกติผู้ชมไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกเธอเลยเธอก้มหน้าจิบเหล้าขณะที่คิดไปด้วยช่วงนี้เธอทำอะไรผิดหรือเปล่านะหรือจะบอกว่าหนิงอี้เฉิงเตรียมประกาศอะไรบางอย่างต่อหน้าคนพวกนี้เหรอไม่รู้ทำไมเธอก็วิตกกังวลขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ระหว่างทานอาหารได้ยินแค่เสียงชามกับตะเกียบสัมผัสกันซูหนานจือไม่มีความอยากอาหารเลยเท้าคางชื่นชมท่าทางของชายข้างกายทานอาหาร3 ปีมานี้เธอแค่เห็นท่าทางเขาบนเตียงเท่านั้นไม่รู้ทำไมจู่ๆซูหนานจือก็รู้สึกว่ามองเขาทานอาหารเมื่อลอยทำงานหรือทำกิจวัตรประจำวันมันน่าสนใจมากเธอไม่ได้สังเกตว่าจากช่วงเวลาหนึ่งความรู้สึกของเธอที่มีต่อหนิงอี้เฉิงค่อยๆเปลี่ยนไปช้าๆหลังจากอาหารมื้อเย็นเมื่อมาเสิร์ฟซุปเพื่อสุขภาพในที่สุดก็มีคนเริ่มพูดทานอาหารอิ่มหรือยังคุณซูซูหนานจือเงยหน้าขึ้นเบาๆจ้องมองชายตรงหน้าที่พูดประโยคนี้ชายผู้แต่งตัวเรียบร้อยสวมแว่นตาสุภาพอ่อนโยนเธอจำได้นั่นคือหนึ่งในทนายความของทีมทนายบริษัทอี้เฟิงถ้าเธอจำไม่ผิดน่าจะแซ่จี้สายตาเขาจ้องมองตนเหมือนไฟดวงตาเต็มไปด้วยความรังเกียจถึงขนาดมีความโกรธแค้นด้วยซ้ำอิ่มก็อิ่มค่ะซูหนานจือหยกมุมปากเรียบๆก้มหน้าเช็ดริมฝีปากอย่างสง่างาม แต่มีแขกเยอะมากขนาดนี้คุณผู้ชายท่านนี้ถามฉันแค่คนเดียวเหรอหืมทนายจี้บีบมีดและซ่อมแน่นเฮอคุณทำอะไรลงไปคุณก็รู้หรือว่าทนายจี้ชอบฉันซูหนานจือกอดอกพิงเก้าอี้อมยิ้มเรียบๆเผยความหยิ่งและเอาแต่ใจไม่มีวี่แววความอ่อนแอของผู้หญิงเลยสักนิดถ้าประธานหนิงยอมฉันพิจารณาให้วีแชทกับคุณได้นะคะทนายจี้มีอย่างนี้ที่ไหนกันนี่ไม่ใช่ที่ที่คุณพูดไร้สาระได้นะทนายจี้ตบโต๊ะทันทีโกรธเคืองอย่างแท้จริงเพราะน้ำเสียงผ่อนคลายของเธอ จี้หลิงสายตาสีเข้มของหนิงอี้เฉิงย้ายมาทำให้สีหน้าทนายจี้หนักอึ้งนั่งลงไปอย่างรู้จักกาลเทศะซูหนานจือหันศีรษะไปมองไปที่ชายหนุ่มข้างกายที่ก้มหน้าอึมครึมในที่สุดก็กลับมาหัวข้อหลักงั้นประธานหนิงฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าหนิงอี้เฉิงขยิบตาให้กับทนายความสามสวยที่นั่งเม้มริมฝีปากแดงหลังจากเคาะบนแป้นพิมพ์ก็แสดงข่าวล่าสุดให้เธอดูคุณซูดูสิ่งนี้สิซูหนานจือพุ่งไปข้างหน้าสายตาสัมผัสกับหัวข้อข่าวสีหน้าก็แข็งทื่อทันที ความคลุมเครือเมื่อคืนของลู่ซูหวินและหนิงอี้เฉิงถูกสื่อค้นพบจริงๆด้วยนิ้วมือเธอขยับเล็กน้อยกดเปิดไฟล์เสียงของข่าวในนั้นมีเสียงครวญครางผสมผสานกันระหว่างลู่ซูหวินและหนิงอี้เฉิงเหมือนกับบันทึกของเธอเมื่อคืนเป๊ะเลยเป็นยังไงคุณมีอะไรอยากพูดไหมข้างๆผู้อาวุโสคณะกรรมการผู้บริหารสายตาเฉียบแหลมทิ่มแทงเสียงเข้มงวดเหมือนน้ำแข็งคุณซูอี้เฉิงปกป้องคุณอย่างดีมาตลอดถ้าครั้งนี้คุณไม่ได้ขายอี้เฉิงเพื่อเงินเราก็ไม่รู้เลยว่าข้างกายเขาเลี้ยงภัยพิบัติอันตรายตัวใหญ่ขนาดนี้ ซูหนานจือคิ้วเรียวขมวดในใจหนักอึ้งเล็กน้อยคืนนั้นเธออัดเสียงจริงๆแต่เธอไม่ได้เปิดเผยกับใครยิ่งไม่ได้ขายหนิงอี้เฉิงเพื่อเงินด้วยแต่ทำไมเสียงนี้มันถึงได้ถูกส่งไปที่นี่ซูหนานจือขมวดคิ้วครุ่นคิดอย่างรอบคอบจี้หลงที่เสียหน้าเมื่อครู่นี้ในขณะนี้เผยสีหน้าคุยโวอวดยิ้มดูหมิ่นขณะขมวดคิ้วประธานหนิงดูเหมือนว่าคุณซูจะยอมจำนนแล้วรู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดงั้นเราก็ทำตามแผนเดิมควรจัดการยังไงก็จัดการอย่างนั้นดีกว่า พวกคุณไม่มีหลักฐานไม่มีทางพิสูจน์ว่าเป็นสิ่งที่ฉันทำซูหนานจือตระหนักได้ว่าสถานการณ์ของตัวเองแย่แล้วก็เชิดหน้าขึ้นพูดขึ้นด้วยดวงตาแน่วแน่มั่นคงคุณต้องการหลักฐานเรามีเยอะเลยจี้หลงยกยิ้มเบาๆยกมือขึ้นกดเว้นวรรคบนคอมพิวเตอร์ทันใดนั้นก็มีเสียงบทสนทนาสวัสดีค่ะกรุณาแนะนำตัวเองหน่อยฉันนักข่าวหวังจากสื่อบันเทิงไปสยงเนื้อหาเสียงนี้ของคุณหนิงอี้เฉิงและคุณลู่ซูหวินพวกคุณได้รับมันมาได้ยังไง คืองี้ค่ะเช้าวันนี้เราได้รับข้อความจากนิรนามหนึ่งบอกว่ามีข่าวสำคัญมานำเสนอจากนั้นกล่องจดหมายก็ได้รับเสียงนี้เช้านี้ผ่านการติดตามย้อนกลับไปตรวจพบเจอผู้แจ้งเบาะแส คือใครและชื่ออะไรซูหนานจือ ตอนที่16อยู่ใกล้เขามากที่สุดแต่อยู่ห่างกับเขาไกลที่สุด สีหน้าซูหนานจือจมลงขอโทษนะฉันไม่เคยรู้จักนักข่าวจากสื่อบันเทิงไปสยงอะไรนี่เลยรบกวนคุณให้วิธีติดต่อนักข่าวคนนี้กับฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากจะดูว่าใครมันแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังฉันซูหนานจือหลักฐานแน่นหนาคุณยังอยากปฏิเสธอีกเหรอจี้หลงขมวดคิ้วจ้องมองเธองั้นคุณกล้าเอาโทรศัพท์คุณออกมาต่อหน้าคณะกรรมการผู้บริหารและประธานหนิงไหมดูสิว่าในนั้นมีเนื้อหาเสียงหรือเปล่าสิ้นสุดเสียงเขาซูหนานจือก็ช็อกในใจเธอกำนิ้วมือแน่นเบาๆฝ่ามือมีเหงื่อออกเธอมีบันทึกเสียงยังไม่ทันได้ลบถ้าหยิบออกมาจริงๆพยานหลักฐานแม่นยำพยานวัตถุครบถ้วนเธอจะหลุดพ้นข้อหานี้ได้อย่างไรซูหนานจือหัวใจเต้นระรัวหันศีรษะไปมองชายข้างกายโดยไม่รู้ตัวสีหน้าเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงสักนิดและไม่พูดอะไรสักคำเธอยกริมฝีปากหัวเราะเยาะในที่สุดก็เข้าใจแล้วที่แท้ก็เชิญเธอมาที่งานเลี้ยงสังหารแห่งนี้เพื่อรวบรวมหลักฐานวัตถุในโทรศัพท์เธอทำให้ข้อกล่าวหาเธอผิดจริงจังกล่าวอีกในหนึ่งตั้งแต่มีข่าวออกมาถึงตอนนี้หนิงอี้เฉิงก็ไม่เคยไว้ใจเธออีก ซูหนานจือยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ได้รู้สึกน้อยใจอะไรอย่างไรแล้วในใจเขาเธอก็เป็นแค่ผู้หญิงเห็นแก่เงินเท่านั้นภายใต้สายตาของทุกคนซูหนานจือค่อยๆลุกขึ้นรอยยิ้มสงบอยู่ที่มุมปากตลอดเวลาประธานหนิงพยายามนัดหลายๆคนมาทำให้ฉันกลัวที่แท้ก็เพื่อต้องการหลักฐานในโทรศัพท์ฉันนี่เองหนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ว่าใครจะเอ่ยปากพูดก็ไม่ทำให้การแสดงออกของเขาหวั่นไหวยิ้มเยือกเย็นหน้าขันของซูหนานจือนี้ กลับทำให้เขาอุดอู้ในอกอย่างบอกไม่ถูกมุมปากเขายกขึ้นอย่างไม่แยแส ถามขึ้นเสียงทุ้มต่ำหน้าดึงดูดเหมือนปกติคุณคิดว่าผมไม่ยุติธรรมกับคุณเหรอฉันหมายความว่าประธานหนิงต้องการอะไรจากฉันก็บอกฉันตรงๆฉันยอมรับฉันบันทึกเสียงไปแล้วแต่เพราะคืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลยบันทึกแป๊บเดียวเพราะความอยากรู้ล้วนๆซูหนานจือยิ้มสงบขณะพูดขึ้นเธอยังพูดไม่จบทีมทนายความมืออาชีพก็เปิดปากกาบันทึกเสียงและจดลงบนสมุดอย่างรวดเร็วหนิงอี้เฉิงมีแววตาลึกซึ้งขึ้นคุณยอมรับว่าคุณทำมันเหรอซูหนานจือยิ้มขณะมองเขายิ้มด้วยความกระตือรือร้นแต่ห่างเหินกับเขาอยู่เสมอแล้วพูดขึ้นฉันบอกว่าฉันบันทึกไปแล้วแต่ฉันไม่เคยส่งให้ใครประโยคนี้ของคุณมันขัดแย้งกันคุณบอกคุณไม่ได้ให้ใครงั้นถามหน่อยว่านักข่าวเอามาได้ยังไงจี้หลงขัดจังหวะคำพูดเธอด้วยความโกรธ ซูหนานจือเบือนนั่นนี่อย่างเพิกเฉยเรื่องแบบนี้ฉันไม่จำเป็นต้องตอบคุณในเมื่อคุณสงสัยฉันแล้วฉันก็บอกคุณแล้วฉันไม่รู้ว่ามีใครที่คิดทำร้ายฉันลับหลังทำอะไรกับโทรศัพท์ฉันบ้างแต่คุณเล็งเป้าฉันแบบนี้ทำให้ฉันสงสัยแรงจูงใจของคุณมากเลยละทนายจี้คุณสีหน้าจี้หลงตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดกัดฟันกรอดซูหนานจือคุณคิดว่าตัวเองฉลาดมากเลยสินะคุณรู้ไหมว่าข่าวในตอนนี้สร้างความเสียหายให้กับอี้เฟิงแค่ไหนผลลัพธ์ที่ตามมาพวกนี้คุณแบกรับมันได้ไหม ซูหนานจือหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงความกดดันทั้งหมดในขณะนี้กำลังทิ่มแทงเธอถึงแม้เธอจะผ่านการฝึกฝนอันโหดร้ายทุกประเภทในสังคมมาแล้วนึกว่าตัวเองฝึกจนร่างกายถึกแต่ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งในใจเกิดภาระเกินพิกัดเข้าคุกชดใช้ด้วยเงินพวกคุณต้องการอะไรพูดมาตรงๆเถอะซูหนานจือเหนื่อยมากแล้วจริงๆโต้เถียงกับทนายความคนหนึ่งนอกจากเธอจะเป็นทนายความที่มากประสบการณ์กว่าไม่งั้นเธอรนหาที่ตายเอง คุณซูดูจากพฤติกรรมที่คุณทำลายภาพลักษณ์กับชื่อเสียงบริษัทและประธานหนิงเดิมที่คุณควรมีโทษจำคุกน้อยกว่า3 ปีทนายจี้เอ่ยปากยิ้มด้วยความพึงพอใจแต่ประธานหนิงคณะกรรมการผู้บริหารและทีมทนายความให้โอกาสคุณครั้งหนึ่งอย่างเป็นเอกฉันท์แค่คุณตกลงเงื่อนไขหนึ่งของเราก็จะยกโทษความผิดของคุณ ซูหนานจือได้ยินคำพูดของเขาก็ยิ้มอย่างอดไม่ได้ที่แท้อ้อมไปอ้อมมาอ้อมโค้งใหญ่ขนาดนี้ก็คือต้องการบังคับให้เธอตกลงเงื่อนไขหนึ่งเธอหันศีรษะไปมองดวงตาสีดำลึกซึ้งของหนิงอี้เฉิงอย่างอดไม่ได้ยกมุมปากเรียบๆหนิงอี้เฉิงการป้องกันเธอนั้นลึกมากพอจริงๆร่วมเตียงกับชายคนนี้มา3 ปีอยู่ใกล้เขามากที่สุดแต่อยู่ห่างกับเขาไกลที่สุด ตอนที่17บังคับให้เธอจากไป ซูหนานจือกอดอกอย่างราบเรียบพูดมาสิฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดผู้อาวุโสคณะกรรมการผู้บริหารยืนขึ้นมาน้ำเสียงทุ้มและวางเช็คหนึ่งไว้ตรงหน้าเธอเธออยู่กับเสี่ยวหนิงมา3 ปีแล้วและรับใช้เขามานานมากไม่มีส่วนร่วมก็ยังทำงานหนักเช็คใบนี้ให้เธอต่อไปไม่ต้องติดต่อกับเสี่ยวหนิงอีกสีหน้าซูหนานจือขมวดเล็กน้อยจู่ๆก็รู้สึกน่าขันมากแผนละครน้ำเน่าแบบนี้นึกว่าแสดงในละครโทรทัศน์เหรอเธอก้มหน้าเหลือบมองตัวเลขบนนั้นเลขศูนย์เยอะขนาดนั้นน่าดึงดูดใจจริงๆตัวเลขนี้คุณซูพอใจไหมชายชราคนนั้นมองซูหนานจือขณะถามขึ้นพอใจค่ะแน่นอนว่าพอใจซูหนานจือยิ้มขณะเก็บเช็คขึ้นมาหยิบกระเป๋าแล้วยืนขึ้นหันศีรษะกลับไปผมหนาดกเหมือนปากคลุมใบหน้าเล็กสวยของเธอยิ้มสวยงามให้กับหนิงอี้เฉิงฉันนึกว่าเรื่องอะไรซะอีกประธานหนิงจริงๆแล้วไม่ต้องพยายามมากขนาดนี้ก็ได้แค่ให้เช็คแล้วบอกฉันว่าไม่ต้องยุ่งกับคุณอีกฉันรับประกันว่าจะออกไปให้ไกลจากคุณหนิงอี้เฉิงมองเข้าไปในสายตาเธออย่างห่างเหินริมฝีปากบางยกขึ้นเล็กน้อยเสียงน่าดึงดูดทุ้มต่ำยังน่าฟังเหมือนเคยแค่เพิ่มความป้องกันอีกส่วนเท่านั้นเพื่อไม่ให้คุณได้เงินไปแล้วยังมายุ่งกับฉันอีกให้ฉันตกลงต่อหน้าทนายความกับคณะกรรมการผู้บริหารจริงๆด้วยไม่มีทางกลับกลอกแล้วล่ะซูหนันจือผุบตาด้วยท่าทางเศร้าสร้อยถอนหายใจเบาๆงั้นฉันไปแล้วประธานหนิงขอให้คุณมีความสุขกับคุณลูกค่ะน้ำเสียงเธอนั้นฟังดูแล้วขมขื่นและเสียใจจริงๆในใจหนิงอี้เฉิงเหมือนกระจกผู้หญิงคนนี้อยากหนีเขาไปเร็วๆเธอจากไปแล้วถึงแม้จะจากไปด้วยความอัปยศเพราะเงินแต่ฝีเท้าที่เดินออกไปยังคงมีความโอหังถือดีโอ๊ยตายขอแสดงความยินดีกับเสี่ยวหนิงด้วยนะถือว่ากำจัดนางจิ้งจอกน้อยตัวนี้ไปได้เหล่าสมาชิกของคณะกรรมการผู้บริหารยิ้มขณะยกเหล้าให้เขาเฉลิมฉลองเรื่องน่ายินดีในวันนี้หนิงอี้เฉิงยกเหล้าขึ้นมาเรียบๆหันศีรษะกลับไปที่นั่งข้างๆว่างแล้วชามของเธอยังคงวางบนโต๊ะอย่างสงบ มื้อนี้เธอทานไปแค่แครอท2 ชิ้นบล็อกโคลี่1 ชิ้นและซุปใส่ถ้วยเล็ก1 ชามเท่านั้นทุกการกระทำของเธอมันสะท้อนในดวงตาเขาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้บังคับให้เธอจากไปเป็นความคิดของเขาเองแต่เมื่อเห็นเธอจากไปทันใดนั้นก็คิดว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ได้กอดร่างเธอไม่ได้ยินเสียงนุ่มนวลของเธอนึกขึ้นได้ว่าชายคนอื่นจะได้ลิ้มรสความอ่อนโยนและน่ารักของเธอน่าขันจริงๆหนิงอี้เฉิงอดไม่ได้ที่จะยกริมฝีปากเย้ยหยันตัวเองเงยหน้าขึ้นใช้ความเข้มข้นของเหล้าทำให้ความไม่สบายใจมึนเมาซูหนานจือเดินออกมาด้วยความหนักอกหนักใจแน่นอนว่าไม่ใช่ว่าเสียดายหนิงอี้เฉิงและไม่ใช่เพราะเงินน้อยแต่กำลังคิดว่าใครมันต้องการใส่ร้ายเธอกันแน่ ในคืนนั้นภายในบ้านมีแค่เธอหนิงอี้เฉิงและลู่ซูหวินเท่านั้นโทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียงเธอมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือมีคนฉวยโอกาสตอนที่เธอหลับแอบเอาโทรศัพท์เธอไปน่าสนใจจริงๆถึงแม้ว่าผู้หญิงข้างนอกของหนิงอี้เฉิงคนนั้นจะใส่ร้ายผิดคนซูหนานจืออย่างเธอเป็นแค่กิ๊กอาจจะถูกกวาดออกจากบ้านได้ตลอดเวลาผู้กระทำผิดนั้นถึงขนาดพยายามใส่ร้ายเธอขนาดนี้เชียว ซูหนานจือยิ้มขณะส่ายหน้าก็ไม่แปลกใจสามารถคิดวิธีแย่ๆใส่ร้ายเธอแบบนี้ได้ก็เดาได้ว่าหัวสมองก็ไม่ได้ฉลาดหลักแหลมอะไรเธอลงรถกลับบ้านหลู่หุ้ยฝีเท้าเข้ามาอย่างรีบเร่งขมวดคิ้วถามเสียงทุ้มทำไมเธอกลับมาอีกอัญญประกาศคู่ซูหนานจือยักไหล่เล็กน้อยนั่งโซฟาเปิดโทรทัศน์พูดอย่างสงบจิตสงบใจครั้งนี้ตัดความสัมพันธ์กับหนิงอี้เฉิงเด็ดขาดจริงๆแล้วว่าไงนะหลู่หุ้ยขมวดคิ้วแน่นจ้องมองเธอด้วยสายตาเหมือนไฟเธอไปยั่วโมโหอะไรเขาอีก ขอร้องละฉันคบกับหนิงอี้เฉิงมาตั้งหลายปีเขาจะเบื่อฉันไม่ช้าก็เร็วอยู่แล้วซูหนานจือเหลือบมองหลู่หุ้ยอย่างเฉยเมยฉันไม่พอใจที่เขาเบื่อหลู่หุ้ยกัดฟันกระทืบเท้าอย่างไม่สบอารมณ์ยายบ้านี่ไม่รู้ประสีประสาเลยสักนิดจริงๆซูหนานจือหยิบเช็คหนึ่งใบออกมาจากกระเป๋าอย่างใจเย็นแกว่งต่อหน้าเธอหนิงอี้เฉิงให้มายังไม่รีบให้ฉันอีกหลู่หุ้ยยิ้มด้วยความตื่นเต้นรีบพุ่งเข้าไปข้างหน้าเหมือนหมาป่าผู้หิวโหยซูหนานจือยกมือให้สูงหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวของเธอมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยก่อนเรื่องนี้ฉันอยากรู้ว่ายายอยู่ที่ไหน